ข่าวเชิดดำปล้นบ้านนายล่าคหบดีผู้มั่งคั่งของจังหวัดนครพนมและเชิดดำยังได้ปะทะกับตำรวจภูธรอย่างดุเดือดเป็นข่าวสำคัญยิ่งที่แพร่ไปทั่วนครพนมอย่างรวดเร็วในวันรุ่งขึ้นหลังจากวันนั้นบรรดาคนจนในตำบลหนึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากเชิดดำที่ส่งเงินไปแจกจ่ายให้ทุกครอบครัวครอบครัวละ100 บาทบัดนี้เป็นที่ทราบกันทั่วไปแล้วว่ากองโจรเชิดดำได้ต้อนรับขุนโจรแห่งกาญจนบุรีเจ้าพ่อสุพรรณบุรีคือเสือดำผู้ยิ่งใหญ่เข้ามาดำรงตำแหน่งนายโจรอีกคนหนึ่งมีอำนาจเท่ากับเสือใบ สองเสือกระทำสัตย์สาบานกันในอันจะร่วมรักสามัคคีกันต่อไปจนวันตายนามของเสือใบและเสือดำลือกระฉ่อนไปทั่วเมือง กองโจรเชิดดำเป็นมิ่งขวัญแก่พวกคนจนและคนมั่งมีที่ตั้งมั่นในสุจริตธรรมกล่าวได้ว่าชาวนครพนมแทบทั้งหมดล้วนเป็นสมัครพรรคพวกของเชิดดำทั้งนั้นเป็นหูเป็นตาให้เชิดดำส่งข่าวความเคลื่อนไหวตำรวจให้ทราบเสมอเจ้าพนักงานไม่สามารถสืบทราบได้ว่าค่ายเชิดดำตั้งอยู่ที่ไหนเพราะในบริเวณป่านอกเมืองนั้นมีอาณาเขตกว้างขวางมากยากจะสำรวจได้ทั่วถึง การปล้นนายล่าช่วยให้กองโจรเชิดดำมีเสบียงอาหารเพิ่มเติมมากมายและข้าวของเงินทองที่ปล้นมาได้สองเสือก็จัดการแบ่งสรรปันส่วนให้สมุนโจรโดยทั่วหน้าเป็นไปด้วยความยุติธรรมยิ่งตามระเบียบข้อบังคับของกองโจรเชิดดำ2 สัปดาห์ผ่านพ้นไปเสือใบกับเสือดำต่างเพิ่มความรักใคร่ซึ่งกันและกันยิ่งขึ้นอีกหลายเท่าสมุนโจรทุกคนก็เคารพรักเสือดำเช่นเดียวกับเสือใบนายโจรทั้งสองมีความสัมพันธ์ต่อกันรักใคร่กันเหมือนพี่น้องคลานตามกันมา เย็นวันนั้นพ่อค้าอาวุธเถื่อนชาวยวนคนหนึ่งส่งคนข้ามมาทางฝั่งนครพนมแล้วเดินทางมายังค่ายเชิดดำนำจดหมายมาให้เสือใบบอกให้เสือใบทราบว่าเขามีปืนกลมือแบบแมสเซนซึ่งเป็นปืนกลมือที่คุณภาพดีกว่าปืนกลมือทุกชนิดที่มีอยู่3กระบอกต้องการขายด่วนที่สุดเพราะต้องการนำเงินไปสร้างเรือนหอให้ลูกชายเขาหากเสือใบต้องการปืนกลมือแมสเซนที่ว่านี้ให้ข้ามฟากไปพบเขาที่บ้านพักคนของเขาเตรียมเรือยนต์มาคอยรับเสือใบแล้วหากไม่ต้องการเขาจะขายให้แก่พวกโจรอีกคณะหนึ่งที่กำลังทาบทามขอซื้อแต่เขาสมัครใจขายให้เสือใบมากกว่า น้องชายจอมโจรพูดกับเสือดำต่อหน้าคนของพ่อค้าอาวุธเถื่อน ผมนัดพบคนคนหนึ่งตอน 17 นาฬิกาวันนี้ผมรับปากเขาไว้เป็นมั่นเหมาะเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือคนหนึ่งแต่เราจำเป็นต้องพึ่งเขาหากว่าผมผิดนัดเขาจะหาว่าผมเหลวไหลแต่ว่าผมก็อยากได้ปืนกลมือแบบนี้มากคุณช่วยข้ามไปฝั่งซ้ายเป็นตัวแทนผมหน่อยสิคุณก็รู้จักคุณกุ่ยเขาดีแล้วถ้าอย่างไงคุณตกลงกับเขาเลยช่วยไปแทนผมหน่อยได้ไหม รพินรับคำทันทีครับได้ผมตั้งใจไปเที่ยวฝั่งซ้ายหลายวันแล้วเสือใบยิ้มให้เพื่อนร่วมชีวิตของเขาไปเถอะคุณพาลูกน้องไปด้วยสัก2 คนคุณจะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินมากคุณกุ่ยเขาคงพาคุณเที่ยวบ่อนการพนันและที่ที่ผู้ชายชอบเที่ยวมีอยู่หลายแห่ง <laughs> แต่อย่าเที่ยวให้เพลินนักนะเสือใบพูดพลางหัวเราะพลางคุณต้องระมัดระวังตัวด้วยนักเลงฝั่งซ้ายมีอยู่หลายพวกหลายคณะมันเห็นคุณเป็นคนแปลกหน้ามันอาจลองดีอย่าให้มีเรื่องราวอะไรเพราะถ้าถูกจับคุณจะเดือดร้อนมากมันไม่ใช่ดินแดนของประเทศเราไปเถอะครับถ้าคุณเห็นว่าปืนกล3กระบอกนี้ไม่แพงเกินไปก็ตกลงซื้อได้แต่ว่ามีเงื่อนไขให้เขานำปืนมามอบให้เราที่นี่พรุ่งนี้แล้วเราจะจ่ายเงินให้เขาทันที เจ้าพ่อกาญจนบุรีเลือกสมุนร่วมใจได้2คนเป็นคนที่เสือดำสนิทสนมมากกว่าคนอื่นหลังจากนั้นคนของนายกุ่ยพ่อค้าอาวุธเถื่อนก็นำเสือดำกับสมุนโจรทั้งสองเดินทางไปจากค่ายเชิดดำลงเรือยนต์ข้ามฟากไปฝั่งซ้ายเพื่อพบนายกุ่ย รพินกับสมุนทั้งสองแต่งกายแบบชาวพื้นเมืองมีอาวุธปืนพกติดตัวไปคนละกระบอก 19 นาฬิกาเศษเวลาตอนหัวค่ำดินแดนฝั่งซ้ายตรงข้ามจังหวัดนครพนมเปรียบเสมือนสวรรค์ยามราตรีมีสถานที่หย่อนใจหลายแห่งมีทั้งบ่อนการพนันซองโสเพณีร้านเหล้ามากมายเต็มไปด้วยนักเลงอันธพาลมากพวกหลายคณะ ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่มั่วสุมพวกนักเลงและพวกนักการพนันทั้งหลายเสือดำกับเชิ้ตดำทั้งสองมาปรากฏตัวขึ้นที่นี่นายกุ่ยชาวยวนที่มีอายุวัยกลางคนนำเสือดำกับเชิ้ตดำทั้งสองมาเที่ยวเพื่อให้เสือดำได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินในฐานะที่เสือดำเป็นเพื่อนร่วมชีวิตของเสือใบนายกุ่ยจึงให้การรับรองอย่างเต็มที่ยกย่องให้เกียรติรพินเท่าๆเสือใบ การซื้อขายอาวุธปืนกลมือแบบเม็ดเสนยังไม่เป็นที่ตกลงกันเพราะนายกุ่ยตั้งราคาไว้สูงมากอย่างไรก็ตามนายกุ่ยเชื่อว่ารพินคงตกลงก่อนจะข้ามฟากกลับฝั่งขวานายกุ่ยจึงพารพินกับเชิ้ตดำทั้งสองมาเที่ยวเพื่อเลี้ยงเหล้าหวังให้รพินเพลิดเพลินกับแม่สาวชาวยวนที่เป็น partner ประจำร้านเหล้า เสือดำกับสมุนทั้งสองและนายกุ่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะหนึ่งนายกุ่ยสั่งวิสกี้ฝรั่งเศสอย่างดีมาเลี้ยงต้อนรับสั่งอาหารจำพวกแกล้มมาหลายอย่างทั้งสี่คนดื่มเหล้ากันสนทนากันรพินรู้สึกตัวว่าเขาถูกใครคนหนึ่งมองในฐานะที่เป็นคนแปลกหน้า พ่อค้าอาวุธเถื่อนพยักพเยิดให้เสือดำมองดูแม่สาวชาวยวนที่ยืนอยู่หน้าบาร์รูปร่างหล่อนอวบอัดแต่งกายทันสมัยท่าทางปราดเปรียวเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความงามแต่หล่อนเป็นนกราตรีที่ใช้ชีวิตผาดโผนอุทิศตนเป็นเครื่องบำเรอความสุขชายเพื่อความปรารถนาเพียงชั่วขณะ แม่คนนั้นเป็นไงบ้างครับคุณรพิน นายกุยพูดไทยอย่างชัดเจนรพินมองดูแล้วหัวเราะ <laughs> ไม่เลวเลยครับคุณนายกุยก็ว่าถ้าคุณต้องการผมจัดการให้เรียบร้อยพาไปคุยบ้านผมก็ได้นี่ครับผมจะเรียกหล่อนมาให้รู้จักคุณสักหน่อยหล่อนเป็นลูกครึ่งชื่อมาเรียพูดไทยได้ดีเท่ากับคนไทยคนหนึ่งแต่หล่อนออกจะเปรี้ยวสักหน่อยนะครับ รพินยกแก้วน้ำสีเหลืองขึ้นดื่มแล้วพูดสัพยอกนายกุย ผมเป็นเสือผมก็ต้องจับกระต่ายป่าจริงไหมครับ แล้วรพินก็มองดูสมุนเชิ้ตดำทั้งสองเฮ้ยคุยกันบ้างสิวะตั้งหน้าตั้งตากินเอากินเอาไม่พูดไม่จาเลย เจ้าเพิ่มกับเจ้ากลิ่นยิ้มแห้งๆแล้วเจ้ากลิ่นก็พูดกับเขาอย่างนอบน้อม เจ้านายคุยกันผมเป็นเด็กก็ต้องนั่งนิ่งสิครับว่าเรามาด้วยกันนะเว้ยเวลานี้แกกับกันเป็นเพื่อนกันเว้ยเอาบุหรี่นี่ยังไงเหล้านะพอทีอย่าดื่มให้มากเหล้านี่มันเมาไอ้น้องชายประเดี๋ยวกลับค่ายไม่ได้ นายกุยนั่งทรงตัวตรงกวักมือเรียกแม่สาวงามชาวยวนที่อยู่ในเสื้อกระโปรงชุดสีฟ้าหล่อนเดินตรงเข้ามาหาพ่อค้าของเถื่อนนายกุยชี้มือให้หล่อนนั่งเก้าอี้ว่างตัวหนึ่งแล้วแนะนำให้รู้จักละพินมาเรียสาวเจ้าเสน่ห์ทักทายกับขุนโจรเป็นอย่างดีนายกุยบอกกับหล่อนว่าละพินเป็นพ่อค้าอยู่ทางฝั่งขวา ยินดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักกับคุณคุณอยู่ในเมืองเหรอคะดิฉันข้ามไปนครพนมบ่อยๆไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย ละพินก็ว่า ฉันเพิ่งมาจากกรุงเทพเมื่อเร็วนี้เองจ้ะเพิ่งมาเปิดร้านค้าขึ้นโอ้ขายอะไรคะคุณโจรยิ้มเจือนหันมาทางเจ้ากลิ่นพางถามเบาๆขายอะไรวะ อ้าวเจ้ากลิ่นร้องแล้วมาถามผมทำไมปะโทบอกเธอเลยสิครับเราขายของเก่าทุกชนิดทั้งซื้อทั้งขายละพินหัวเราะลั่นเปลี่ยนสายตามมาที่มาเรีย <laughs> ยังไม่ได้ค้าขายอะไรหรอกจ้าเพียงแต่ตั้งใจจะมาซื้อขายของเก่าแต่ถ้าไม่เหมาะก็อาจเปลี่ยนเป็นร้านเหล้าก็ได้เพราะฉันชอบดื่มเหล้าอยากมี partner สาวๆสวยๆไว้ประจำร้านถ้าหากได้อย่างมาเรียแล้วก็ฉันน่าจะมีความสุขมากทีเดียว หล่อนเอียงคอยิ้มยกมือขวาตีแขนเขาเบาๆคนไทยแล้วก็ปากหวานอย่างนี้แหละคนปากหวานมาเรียกลัวค่ะคุณโจรขยับเก้าอี้มานั่งแนบชิดหล่อนเอื้อมมือจับมือขวามาเรียมาบีบเบาๆ เธอสวยมากมาเรียชื่อก็เพราะฉันชอบในตากลมโตคู่นี้ของเธอดื่มเหล้าไหมจ๊ะเธอต้องการอะไรเปปเปอร์มินต์หรือไวน์หรือจะลองวิสกี้อย่างนี้ขอบคุณค่ะถ้ากรุณาดิฉันดื่มเปปเปอร์มินต์ค่ะ เสือดำตะโกนเรียกคนรับใช้เข้ามาแล้วสั่งเปปเปอร์มินต์ให้หล่อนแล้วหันมาพูดกับลูกน้องทั้งสอง เฮ้ยคืนนี้กันไม่กลับแล้วเว้ยแกสองคนกลับไปก่อนบอกพี่เรวัตว่าการติดบ่วงรักเรียบร้อยอุ๊ยตายมาเรียพูดพลางหัวเราะคุณนี่จีบเป็นไฟเลยคนไทยนะดูเหมือนเจ้าชู้ทุกคนเลย ทันใดนั้นเองเสือดำก็แลเห็นชายหนุ่มหน้าเสียมร่างใหญ่คนหนึ่งลักษณะท่าทางบ่งบอกความเป็นนักเลงเต็มตัวเดินเข้ามาหยุดยืนหน้าโต๊ะเขากระชากแขนมาเรียลุกขึ้นด้วยความหึงหวงแล้วพูดกับหล่อนเป็นภาษายวน มาเรียไปนั่งโต๊ะฉันเดี๋ยวนี้ แม่สาวงามยกมือเท้าสะเอวมองดูเจ้านั้นด้วยความไม่พอใจทำไมฉันจะคุยกับแขกคนไหนมันเรื่องของฉันเจ้าหนุ่มยวนจับข้อมือซ้ายหล่อนบิดเต็มแรงโอ๊ย จองหองนักเดี๋ยวพ่อตบเสียหรอกแกรู้จักฉันดีแล้วไม่ใช่เหรอ คุณโจรลืมนึกถึงคำสั่งของเสือใบที่กำชับเขาให้ระมัดระวังตัวในการเที่ยวเตร่อย่าให้มีเรื่องราวเกิดขึ้นเสือดำผุดลุกขึ้นยืนเฮ้ยพี่ชายเขาพูดด้วยภาษาไทยซึ่งเชื่อว่าเจ้าหนุ่มร่างใหญ่คนนี้คงฟังออกเพราะพวกฝั่งซ้ายมีการติดต่อกับคนไทยมานานแล้วอย่ารังแกผู้หญิงเลยวะไม่มีประโยชน์อะไรหรอกแล้วมาเรียไม่ใช่เมียแกไม่ใช่เหรอเจ้าหนุ่มร่างใหญ่ในตาวาวโรดยกมือซ้ายคว้าหน้าอกเสื้อเสือดำเขย่าเฮ้ยมึงเป็นใครวะ ระพินยิ้มอย่างใจเย็นก็พ่อมึงไงเล่าพูดจบเขาก็ยกท่อนแขนซ้ายฟาดแขนเจ้ายวนหนุ่มนั้นเต็มแรงแล้วลั่นหมัดขวากระแทกหน้าหมอนั้นเต็มเหนียวเจ้าหนุ่มยวนเซถลาไปหลายก้าวพวกนักเลงประมาณ20คนลุกฮือขึ้นทันทีส่งเสียงจอกแจ๊กจอแจฟังไม่ได้สับเดินเข้าหาขุนโจรมาเรียยกมือเขย่าแขนเสือดำพลางพูดโดยเร็วหนีจากที่นี้เถอะค่ะคุณละพินถ้าขืนอยู่คุณจะได้รับอันตราย <laughs> คุณโจรหัวเราะแล้วพูดกับหล่อน ฉันไม่เคยกลัวใครยิ่งนักเลงด้วยฉันไม่เคยกลัวฉันจะฟาดกับมันทุกคนที่ดูถูกเหยียบย่ำเกียรติยศของฉัน แล้วเขาก็ยกมือชี้หน้าเจ้าหนุ่มร่างใหญ่พลางพยักหน้ามาเข้ามา เจ้าหนุ่มยวนก็ปราดเข้าปะทะกับรพินทันที การต่อสู้ยังดุเดือดเริ่มต้นขึ้นถึงแม้เสือดำจะมีร่างกายเสียเปรียบคู่ต่อสู้แต่ชั้นเชิงมวยของเขาก็เหนือกว่ามากรพินยับซ้ายถูกหน้าเจ้าหนุ่มยวน 3-4 ครั้งเป็นการยั่วโทสะคู่ต่อสู้ให้บุกทะลวงเข้ามาอย่างไม่คิดชีวิตเสือดำใช้วิธีต่อสู้แบบหลบฉากสกัดกั้นการบุกด้วยหมัดสวิงถูกเจ้าหนุ่มยวนอย่างถนัดใจ 2-3 ครั้งโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดพวกผู้หญิงหวีดหวายชายฉกรรจ์บางคนที่ไม่ใช่นักสู้รีบปลีกตัวออกจากสถานที่แห่งนี้โดยเร็ว ครั้งหนึ่งหมัดขวาของเจ้าหนุ่มยวนผ่านแนวป้องกันเสือดำถูกหน้าเสือดำค่อนข้างแรงขุนโจรเซไปติดผนังตึกแต่เมื่อคู่ต่อสู้เขาปราดเข้ามาจะซ้ำเสือดำก็ยกเท้าขวาถีบถูกหน้าอกเจ้าหนุ่มยวนถลาออกไปก่อนที่มันจะตั้งตัวได้รพินก็โถมเข้าใส่ราวพยัคฆ์ร้ายหมัดฮุกขวาเขาหนักแน่นไม่ผิดอะไรกับตะลุมพุกถูกขากรรไกรซ้ายของเจ้าหนุ่มร่างใหญ่ดังพรอกคู่ต่อสู้ขุนโจรล้มหวบลงทันทีทันใดนั้นเองเสียงใครคนหนึ่งก็ร้องขึ้นดังๆไอ้หมอนี่มันลูกของพวกเราเอามันไว้ แล้วพวกนักเลงฝั่งซ้ายเกือบ20คนก็เฮโลเข้าเล่นงานเสือดำนายกุยร้องห้ามเสียงลั่นส่งภาษายวนให้ทราบว่ารพินเป็นพ่อค้าไม่ใช่นักเลงแต่ก็ไม่มีใครฟังจอมโจรล้วงมือในกระเป๋าเพื่อจะหยิบปืนพกออกมาแต่แล้วเขาก็ถูกหมัดเด็ดของใครคนหนึ่งทำให้เขาเซมาทางริมหน้าต่างเจ้าเพิ่มกับเจ้ากลิ่นเปิดฉากการต่อสู้ด้วยทันที รพินกับเชิดดำทั้งสองตกอยู่ในวงล้อมแล้วขุนโจรต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิตหมัดซ้ายหมัดขวาเขาแจกจ่ายไปยังพวกนักเลงที่ล้อมเขากับสมุนเชิดดำทั้งสองอย่างหนาแน่นเจ้าหนุ่มยวนคนหนึ่งถือมีดพกอยู่ในมือขวากระโดดเข้าล็อกคอขุนโจรด้วยท่อนแขนซ้ายแล้วจ้วงมีดพกแทงสวนลงไปที่ท้องเสือดำเต็มเหนียวทันใดนั้นเองขวดเหล้าในมือเจ้าเพิ่มสมุนเชิดดำก็ประเคนลงกลางกระบาลเจ้าหนุ่มหน้าเสียมนั่นดังโพละขวดเหล้าแตกกระจายหมอนั่นซวนเซล้มลงเสือดำรู้สึกเสียวปลาบที่หน้าท้องความรู้สึกบอกตัวเองว่าเขาถูกแทงแต่เขาไม่ได้สนใจบาดแผลชาเสือต้องไว้ลายขุนโจรมานะกัดฟันใช้หมัดใช้เท้าแจกจ่ายปรปักษ์ ตำรวจตำรวจตำรวจมาโว้ย ใครคนหนึ่งร้องตะโกนขึ้นการต่อสู้ก็ปิดฉากลงทันทีแล้วเสียงนกหวีดของตำรวจก็ดังลั่นพวกนักเลงสับสนอลหม่านหนีเอาตัวรอดพอรู้ดีว่าตนอาจถูกตำรวจยิงตายในข้อหาจลาจลเจ้าพ่อกาญจนบุรียืนโงนเงนนายกุยรีบเข้ามาประคองเร็วละพินตำรวจมาแล้วผมพาคุณออกทางสวนดอกไม้ไปทางนี้ครับ จอมโจรไม่ยอมหนีเพราะเป็นห่วงกลิ่นและเพิ่มสมุนทั้งสองกลิ่นกำลังฉุดกระชากตัวเพิ่มให้ลุกขึ้นทั้งสองถูกชกต่อยสะบักสะบอมท่ามกลางความโกลาหลใครคนหนึ่งยกสวิตช์ไฟขึ้นไฟฟ้าในร้านเหล้าทุกดวงดับพรึบลงทันทีเสียงปืนพกดังขึ้น 2-3 นัดและคนเสียงฝีเท้าคนวิ่งเสียงกูตะโกนตำรวจปะทะพวกนักเลงอันธพาลที่หน้าร้านเหล้า นายกุยพาเสือดำและสมุนทั้งสองหลบไปทางห้องทำงานผู้จัดการสถานที่แห่งนี้ตำรวจหลายคนกรูกันเข้ามาเปิดไฟฟ้าเดินทางฉายกราดไปทั่วห้องนายกุยกับเสือดำและสมุนร่วมใจแอบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบรอดพ้นสายตาเจ้าพนักงานตำรวจอินโดจีนไปได้อย่างหวุดหวิดพวกตำรวจย้อนกลับออกไปหน้าร้านไล่จับพวกนักเลงอันธพาลไว้ได้หลายคนในครึ่งชั่วโมงนั้นเองนายกุยชาวยวนนักค้าอาวุธเถื่อนก็นำเสือดำกลับมาถึงบ้านของเขาพร้อมเจ้ากิ่นกับเจ้าเพิ่ม ระพินอ่อนเพลียหมดเรี่ยวแรงเพราะเขาเสียโลหิตไปมากเมื่อถึงหน้าเรือนบังกะโลที่อยู่ในตรอกเล็กๆคุณโจรก็พูดกับนายกุยด้วยเสียงแผ่วเบา คุณกุยผมหน้ามืดจะเป็นลม ชายกลางคนมองดูเสือดำด้วยความวิตกแข็งใจสักนิดเถอะครับนายกิ่นกับนายเพิ่มก็บอบช้ำมากช่วยประคองคุณไม่ไหวแล้วร่างระพินอ่อนเปียกเขาปล่อยมือที่กอดคอนายกุยออกเชิดดำทั้งสองคนรวบรวมกำลังเข้ามาประคองนายของตนไว้ทั้งที่ต่างก็ได้รับบาดเจ็บบอบช้ำในที่สุดกิ่นกับเพื่อนและนายกุยก็ช่วยกันนำเสือดำขึ้นเรือนจนได้